สวัสดีพี่น้องครับวันนี้เสาร์วันที่ 7 มีนาคม 2568พี่น้องพบกับตลาดนัดโคกระบือ ตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับวันนี้นะครับเอาบรรยากาศคึกคักคือเก่านะครับ ว่าเขาหลายเวียดนามกับหลายนะครับผู้ชมกับหลายคือเก่านะครับ ก็มีสื่องัวเหนือกัน ใหญ่เลย โอ้มันดิน ประกวนเลย สูง 140 บวก 140 145อ้วนตับ เปิดมา 40,000 นะครับ ตอนนี้ฝนลงเม็ดแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าสิเตะท้ายโดนว่านะครับ ฝ่าวท่านนี่คนต่อราคาหนึ่งเป็นสื่องูสิสื่องัว เพิ่นฮะต่อราคากันอยู่ แม่ลูก อ่ะ ฝนตกนะครับแอดมินลบฝนก่อนนะครับ ผมเลยถ่าย จักสิได้ซ้ำใดดอกนี้นะครับ
5,000ได้บ่ 5,000แต่ยัง1,000มันจากใด1,100มันว่า5,000บ่เอา
สูง140บวกนะครับ145นะครับ เปิดมา 20,000 เวียดนามให้ 15,000ทางผลเวียดนามซื้อแล้วนะครับ ออกไปว่าได้นะครับมัน ฝนตกแล้วนะครับ เมื่อเช้าเอ็นมินบ่ได้เอาร่มมานะครับ แถวบ้านเอ็นมินมันแบบ นะครับฝ้ามันเปิดนะครับ ฝ้ามันเปิดนะ ฝนมาตกอยู่ระหว่างทางนะครับมันตกอยู่สนามงัวนะ แต่ว่าบรรยากาศซื้อขายต่อรองก็คึกคักอยู่นะครับ ห่างเวียดนามก็ซื้องัวเนื้อหลายอยู่นะครับแต่ว่ามื้อนี้งัวเนื้อจะตึงนิดหน่อยนะครับมื้อนี้นะครับงัวเนื้อเลยก็เริ่มราคาตึงขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ สาวใหญ่นะครับสูง145บวกนะครับ เวียดนามให้ 19,500 นะครับ บ่ขายสั่น ปกติซ้ำนี่ 17,000 ก็ฟ้าวขายเลย <laughs> มื้อนี้ราคาตึงนิดหน่อยนะครับมื้อนี้นะครับ ปกติ 17,000 18,000 ก็ขายฟ้าวขายแล้วนะครับมื้อนี้เวียดนามให้ 19,000 ก็ยังบ่ทันขายนะครับมื้อนี้นะครับ รอยเนื้อนะครับสูง145บวกนะครับ 20,000 นะครับ สองตัว 40,300 ครับ ตัวหนึ่งสูง135ตัวหนึ่งสูง140นะครับ นุ่มนะครับ นุ่มน้อยนะครับ ซื้อ20,000นะครับ ว่าเหนื่อยอยากตึงขึ้นน้อยนะครับเหมือนนี้นะครับ เอาบรรยากาศที่เฮ็ดไปซื้อขายก็คือคักคือเก่านะครับ ครับ มีทยอยกันเข้ามาเฮ็ดไปซื้อขายนะมื้อนี้ผู้ชมก็หลายนะครับ มาทยอยซื้องัวนะครับ ฝนตกนะครับ ขอโทษขออภัยหลายๆนะครับ เดี๋ยว ไปเก็บ เล็กๆน้อยๆนะครับวันนี้นะครับ เริ่มอารมณ์มากนะครับชะล่าใจนิดนึงนะครับ ว่าฝ้าเปิดนะครับ ว่าฝ้าเปิด ครับฝนมาตกระหว่างทางนะครับเลยบ่ได้เอาร่มมานำเลยนะครับพลาดเลยนะครับมื้อนี้นะครับ ครับ มื้อนี้ผู้ชมหลายนะครับผู้ชมหลายมันมาซื้องัว ครับ อย่างหล่อเบิ่งซื้องัว ครับมันหาซื้องัวกันหลายนะครับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ เอานะครับฝนตกฝนรินกับบรรยากาศก็ยังคึกคักอยู่นะครับ หนาวพร้อมมื้อนี้นะครับ โอ้นะครับ บ่คือนะวันนี้นะครับ แต่ว่าผู้ชมหลายหลายทางด้านผลเวียดนามกำลังซื้องัวเนื้ออยู่นะครับแต่มีพายางเลาะไปเบิ่งนะครับ
275
22สาวใหญ่นะครับ สูง145นะครับ อ้วนๆใหญ่ๆนะครับ 22,000 สองตัว46,000ตัวละ23สูง135บวกนะครับ140 135บวก140คู่นี้46,000นั่น เวียดนามกำลังต่ออยู่นะครับ
ต่อหลายมันลุก ลุกแล้ว ตัวละ2,500ตัวนี้4,000ตัวนี้1,000เดียว
ขายเลย
ถูกแล้ว 2,000 กับ 3,000 เท่านั้นตัว 5,000 น่ะ ดีกูซื้อตัวเดียวตั้งเยอะ ตัวเดียว 3,000 ก็ยังจะขายอยู่ ซื้อสองตัวลดมาอีก 1,000 กูให้ 4,000 ตัวนี้ 2,000 ก็เป็น 6,000 ลดให้อีก 1,000 เหลือ 5,000 เชื่อ เอา 5,000 นั่นแหละขอค่ารถหน่อย
มันนี้
6,000 นั่นแหละ
ขาย 44,500 สองตัว นะครับ ขวบสองเลยนะครับวันนี้นะครับงัวเนื้อได้ขายราคา ขวบ 20,000 อยู่นะครับ
ได้ยักตัวมันยัง
ครับ
ตัวหน่อยก่อนจะกลับ
ร้อยเหลี่ยมก็เห็น
ถือว่าเตะเลยดิฮาเนี่ย
ว่าหลวนไปเตะ
แค่ยังมาเดี๋ยวมา คนต่างมาเนาะ
แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ <coughs> สูง 145 บวก 33,000 ครับ 33,000 ราคาเปิดนะครับ ราคางัวเลี้ยงนะครับ เริ่มใหญ่ๆนะครับขวม ขึ้นหลักสามนะครับ มื้อนี้นะครับ ร้อยเลี้ยงนะครับโคมแม่ลูก ขวมสามนะครับ 30,000 นะครับ ร้อยเนื้อก็ได้ขายขวมสองนะครับ 20,000 นะครับ 20,000 22,000 นะครับมื้อนี้นะครับ 22,000 นะครับ ร้อยเนื้อใส่ใหญ่นะครับ 135 บวก 140 นะครับ มื้อนี้ฝนตกนะครับ นะครับพวกคือมื้อนี้นะครับ ให้ยางเล่นไปนะครับ เด็กนี่นะเปิด 17,000 โอ้
17,000
ตัวนั้น 65
แต่เราก็ ไปน้ำกันได้ ก็สิได้บ่ได้เด้อ 150 สี่ตัว ตัวนั้นขายตั้งหาก ไปได้เงินเก็บ
อะไรอยู่ดอก